ไปข้อที่31อ่ะข้อที่31เนี่ย จากรูปแสดงทิศการเคลื่อนที่ของแรงต่างๆ เขาให้รถยนต์กับเครื่องบินมา เขาถาม ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง A และก A และก ตามรูปนะ เป็นแรงชนิดเดียวกัน น้องถ้าเจอข้อนี้ ใช่ครับพี่มันเป็นแรงยกขึ้น
แรงยกขึ้น
คือมันคงไม่ถามอะไรแบบนั้นหรอกเข้าใจไหม เป็นแรงมีทิศขึ้นเหมือนกันถ้าเขาบอกว่ามีทิศเดียวกันเนี่ยถูกแต่ถ้าหากว่าเป็นแรงชนิด มันมีคำว่าชนิดเนี่ยมันไม่ถูก คือตัวนี้เราควรจะต้องรู้จากชื่อมันหน่อยนะ ไอ้ฝั่งซ้ายนี่พี่ว่าเราน่าจะคุ้นอยู่แต่ไอ้ฝั่งขวาเนี่ยเราน่าจะยังไม่รู้ ที่จริงการที่เครื่องบินมันสามารถลอยขึ้นมาได้เนี่ยอันนี้พี่สอนฟิสิกส์ม.6 ให้ฟังเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปอ่าน เขาเรียกว่าใช้หลักการ ของ แบรนูรี เคยได้ยินไหม แบรนูรี แบรนูรีจะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของไหล มันจะมีพูดเกี่ยวกับของไหลไม่ใช่ขี้ไหลนะลูก ของไหลเนี่ย สถานะ อะไรของสสารที่มันไหลได้
แก๊สกับ
ต้องตอบสองอย่างคือเหลวกับแก๊ส ทำไมไม่เรียกว่าของเหลวล่ะใช่ไหมล่ะแปลว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าของเหลวแปลว่ามันมีสองอย่างคือแก๊สก็ไหลได้ของเหลวก็ไหลได้แต่ของแข็งนี้ เคลื่อนไหวได้ไหม ใครบอกว่าของแข็งเคลื่อนไหวไม่ได้นี่ผิดนะ มันไม่ได้เคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่แต่ว่ามันสั่นเหมือนตีระฆังแล้วมันสั่นอ่ะติง มันสั่น น้องๆทีนี้เรามาดู แบร์นูลี่บอกว่าการที่เราจะออกแบบให้เครื่องบินมันบินเนี่ย มันต้องออกแบบที่ปีกแต่พี่จะไม่ลง detail เนาะ คือปีกเนี่ยมันจะออกแบบมาเพื่อให้ลมด้านบนกับลมด้านล่างเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน เหมือนเราพับจรวดอ่ะ การพับจรวดเนี่ยมันจะต้องมีการทำให้ปีกของจรวดมันโค้งงอใช่ไหม เคยเล่นใช่ไหม คือการโค้งงอตรงนี้มันจะทำให้ลมด้านบนกับลมด้านล่างเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน จึงทำให้ เกิดแรงยกซึ่งมันจะมีสองแรงงองูเนี่ยเราจะเรียกว่าแรงกดปีก ใครอยากรู้เรื่องนี้ไป search คำว่าแบร์นูรี แล้วก็ปีกเครื่องบิน แรงกดปีกแสดงว่ากอไก่เรียกว่าแรงอะไร
เหมือนกันนะ
มีกดก็ต้องมี ยก ปีก
จะมี
มีกดก็ต้องมีดึง แล้วแต่แรงกดกับแรงยก
รู้ของความคือแรง
ถ้าเครื่องบินกำลังจะขึ้นแสดงว่าแรงยกต้องมากกว่าถ้าเครื่องบินกำลังจะลงแรงกดต้องมากกว่าโดยทำยังไงพี่ ถ้าใครนั่งเครื่องบินจะเห็นไงเวลาเขาจะลงเขาจะมีการปรับปีกให้มันมีมุมเอียงองศาต่างๆก็จะเกี่ยวข้องกับแรงกดแรงยกแรงกดแรงยกนะครับ อ่ะส่วนแรงข้างหน้านี่คือแรงขับเคลื่อนของไอพ่น แต่คอควายเนี่ยน่าจะเป็นแรงอะไร อ่ะน้องคิดว่ากอกับคอเนี่ยอะไรเป็นแรงกิริยา
คอไหมครับ
อ่ะแป๊บนึงนะก่อนที่พี่จะเฉลย เครื่องบินมันพุ่งไปข้างหน้าได้เพราะมันมีแรงอะไร เครื่องบินมีไอพ่นไหม
ไม่มี
อู้ถ้ามีไอพ่นนี้อะไรนะ
มีแต่ใบพัด
มีไอพ่น อันนั้นมันเครื่องบินไอพ่นเครื่องบินเจ็ตไอพ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เครื่องบินทั่วๆไปมันใช้แรงของลมใช่ไหมดูดอากาศเข้ามาแล้วก็เป่าไปเหมือนพัดลมอ่ะ เขาใช้แรงลมซึ่งพี่ถามแรงที่เป่าลมเนี่ยคือขอหรือคอ ขอหรือคอที่เป่าลม เมื่อกี้น้องวินตอบว่าอะไรนะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้วินตอบ
คอครับ
ว่าขอคือแรงอะไรนะลูก
คอแบบคอครับ
พี่วินตอบว่าและ
คอ
พี่จำคำตอบมันไม่ได้พี่เลยถามมันใหม่เอาใหม่
พี่เจถามว่าอันไหนคือแรงกิริยาที่วินตอบคอควาย
อ่ะเอาใหม่ต่อใหม่ต่อใหม่ทุกคน น้องๆทุกคนมีส่วนร่วมนะ พี่ถามว่า กอกับคอเนี่ยอะไรคือแรง กิริยา
ว่า
อะไรคือแรงกิริอะไรคือแรงปฏิ ของสองตัวนี้
ใช่ ยา
ให้คิดก่อนไม่ต้องตอบพี่ก็ได้แต่ตอบตัวเอง
ระหว่างกิริยากับการ
ไอ้กิริเนี่ยมันเป็นแรงที่เกิดขึ้นก่อน แต่ปฏิเนี่ยคือแรงที่เกิดขึ้นทีหลัง เห็นไหมเขาบอกว่ามีปฏิสัมพันธ์ แสดงว่า จะเกิดปฏิสัมพันธ์ต่อกันได้ปฏิเนี่ยมันแปลว่าตรงข้าม เนาะ สรุปก็คือตอบแรงที่ลมมันพัดออกมาน่ะคือแรงที่เกิดขึ้นก่อนคือแรงกิริยาตอบคอควาย อันนี้คือแรงกิริยา เหมือนน้องว่ายน้ำไง น้องตีขาตีน้ำไปข้างหลังแต่ตัวเราเนี่ยว่ายไปข้างหน้า ไอ้ตัวที่เครื่องบินมันไปข้างหน้าเนี่ยมันคือแรงปฏิกิริยา นั่นแหละนั่นแหละ น้องๆคิดว่า ในบรรดา4ตัวนี้ ตัวไหนเอ่ยเป็นแรงกิริยา
B D หรือเปล่าครับ ผมว่า A ครับ
B D ไม่ให้ตอบตัวเดียวลูกอย่าตอบเป็นคู่ อะไรคือแรงกิริยาในรูปนี้
B ครับ B ครับ
B หรือ D นะ Random Random หรือ condom นะ <laughs> ไม่ใช่
คอนดอม
Random ต้องตอบ
โอเค
B ไม่ใช่ครับ
D ไหมครับ D คือปฏิกิริยา
ต้องตอบว่า D ครับ D เป็นแรง กิริยา เป็นแรงกิริยา จาก ใครทำใคร โลก ไม่ใช่ต้องบอกว่าวัตถุกระทำต่อพื้น คือพื้นมันไม่ทำใครก่อนเข้าใจไหม พื้นมันไม่เหยียบใครก่อนถ้าวัตถุไม่ไปเหยียบมันเข้าใจไหม
แค่โทรไป
แรงกิริยาที่วัตถุกระทำต่อพื้นแต่ A น่ะคือแรง ปฏิกิริยา ถ้าจะแปลตรงข้ามคือแรงอะไรลูก
A ครับ
ต้องเอาในบริบทข้อนี้ก่อน เมื่อมีวัตถุกระทำต่อพื้นแปลว่าก็ต้องมีพื้น กระทำต่อวัตถุ มันมีหลายชื่อนะ บางครั้งเขาจะเรียกว่าแรงที่วัตถุกระทำต่อโลก และแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุ ความหมายเดียวกัน พี่ถามโลกกระทำต่อวัตถุเนี่ยชี้ขึ้นหรือชี้ลง โลกมันอยู่ข้างล่าง วัตถุมันอยู่ข้างบน โลกกระทำต่อวัตถุแปลว่าต้องชี้ขึ้น แต่ถ้าวัตถุกระทำต่อโลก คือต้องชี้อะไร ชี้ลง แล้วน้องคิดว่า C กับ B เนี่ย ตัวไหนน่าจะเป็นแรงเสียดทาน B เป็นแรงเสียดทาน แล้วน้องคิดว่าในรูปเครื่องบินน่ะใครมีโอกาสเป็นแรงเสียดทานได้ รถมันไปทางหน้าแน่นอนแหละรถมันไม่ได้เลี้ยวแน่นอน เอ้ยรถมันไม่ได้ถอยหลัง สมมติว่ารถกำลังไปข้างหน้าอยู่เนี่ยใครเป็นแรงเสียดทาน ก็ต้องตอบว่า B แล้วเครื่องบินล่ะใครเป็นแรงเสียดทาน คอควายคอควายอาจจะมองอีกแง่หนึ่งว่าเป็นแรงเสียดทานก็ได้ คือพี่ยังไม่ได้อ่านโจทย์นะลูกแต่ว่า พี่เอาความเป็นไปได้ที่ข้อสอบมันจะถาม สรุปกกับขเอ้ยกกับ A เนี่ยเป็นแรงเดียวกันไหม
ขอเลย
ไม่น่าเกี่ยว ขอไข่ข้อ2ขอไข่กับ B อ่านนะ เป็นแรงชนิดเดียวกันไหม ข้อนี้ก็ไม่ครับ B เป็นแรงเสียดทานส่วนขอไข่เป็นแรง ขับเคลื่อนเป็นแรงปฏิกิริยา
ครับครับ
มีใครเห็นต่างบอกได้นะอ้าวให้เลือก3กับ4ตอบข้อไหนครับ
หนึ่ง
B กับคอควายเนี่ยเป็นแรงที่ยังคงกระทำกับวัตถุ แม้ว่าวัตถุทั้งสองจะหยุดนิ่งแล้วก็ตาม
เดี๋ยวว่า
อ่าก็
ตอบข้อสี่แล้ว
มันผิดตรงคำว่าอะไร
จริง
ไอ้หยุดนิ่งก็ตามเนี่ย มันผิดยังไง
ถ้ารถอยู่นิ่งๆจะไม่มีแรงเสียดทาน
ถ้า มันก็ยังไม่ได้เสมอไปนะ แต่ถ้ารถจอดอยู่เฉยๆเนี่ยรถจะไม่มีแรงเสียดทาน เก็ตไหม แต่ถ้าสมมตินะรถมันจอดอยู่ แล้วมีคนไปดันฟังถ้ารถจอดแล้วมีคนไปดันแต่รถยังไม่ขยับเนี่ยแปลว่ามีแรงเสียดทานไหม มี แต่ถ้ารถจอดเฉยๆไม่มีแรงเสียดทานแน่นอนดังนั้นข้อนี้ผิดครับ B คือแรงเสียดทาน มันจะไม่มีครับ เมื่อวัตถุหยุดนิ่ง แต่มันบอกว่ามีไง ดังนั้นข้อนี้จึงเหลือช้อยเดียวตอบข้อ4 D dog กับงองู ที่จริงพี่บอกเลยนะน้องไม่จำเป็นต้องรู้3ข้อแรกก็ได้แต่น้องอ่านมาเจอข้อที่4แล้วมันใช่เนี่ยตอบได้เลยนะครับ